นี่จ้ะ โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอ้าป้ามาแซงคิวหนูทำไมเนี่ยไปต่อแถวด้วยค่ะ
แซงคงแซงคิวอะไรก็ยืนห่างเองเนี่ย
อ้าวพูดงี้ก็สวยดิป้าหนูยืนต่อแถวของหนูอยู่ดีๆป้าก็มาแซงคิวหนูอ่ะ
ก็ฉันเห็นที่ตรงนี้มันว่างไม่เห็นมีใครมาต่อแถวเลย
นี่ป้าจะพูดแบบนี้ได้ยังไงก็ป้าเองนั่นแหละมาแซงคนอื่น
นี่เธอพูดจาให้มันมีมารยาทบ้างนะ ฉันน่ะรุ่นแม่เธอแล้ว
หืมอย่าว่าแต่รุ่นแม่เลยถ้ารุ่นยายแล้วทำตัวแบบเนี้ยต้องโดนถอนงอกกันละมั้ง
นี่เธอคิดกันเลยฉันจะรีบไปเบื่อพวกเด็กลามปาม
พอดีน้องเขามาก่อนนะคะรบกวนป้าไปต่อคิวด้วยนะคะ
ได้ยินชัดหรือยัง ถ้ายังไม่ชัด กรุณาอ่านปากฉันด้วยค่ะ ว่าให้มาต่อท้ายแถว
ไม่ส่งไม่ซื้อมาละ
สวัสดีครับคุณป้าครับผมชื่ออาร์มนะครับนี่แฟนผมชื่อปีใหม่พวกเราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
จ้าฉันชื่อหยกนะแถวนี้ใครๆก็รู้จักฉันทั้งนั้นแหละ
นี่เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ
ถ้ามีอะไรคุณป้าแนะนำพวกเราได้นะคะ
ขอบใจนะจ๊ะเออแล้วนี่เธอสองคนแต่งงานหรือยังอ่ะ
แต่งได้ก็ ปีละครับ
แล้วมีลูกกันหรือยัง
ยังเลยค่ะ เดี๋ยวว่าจะมีแผนเร็วๆนี้
ไม่มีก็ดีแล้วฉันไม่ชอบเด็กเสียงดังน่ารำคาญ
เอ่อนั่นแหละครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เพื่อนบ้านเราไม่ค่อยน่าคบเลยนะ
เอานะคิดว่าเป็นป้าข้างบ้านที่อยากรู้อยากเห็นนะไม่ต้องคิดมากนะ
เฮ้ย ทำไมขยะเต็มเร็วจังอะ หืม ต้องเป็นฝีมือยิปป้าแน่ๆ โอ๊ย โอ๊ย โอ้ยประโยคจอดรถขวางหน้าบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ย ป้าทำอะไรเนี่ย
โอ๊ย โทษทีไม่ทันเห็นน่ะ
จะไม่เห็นได้ไงคะหนูเปียกหมดแล้วเนี่ย
รดน้ำต้นไม้มันก็ต้องเปียกไหมล่ะเธอนี่มันใจแคบจริง
รู้ค่ะว่ารดน้ำก็ต้องเปียกแต่นี่จงใจเหมือนแกล้งหนูเลยนะคะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณนะที่แจ้งให้ทราบอะ
ประโยคคะ
อะไรอีกล่ะ
รบกวนช่วยเลื่อนรถออกจากหน้าบ้านหนูได้ไหมคะเดี๋ยวอามเขาจะกลับมาแล้วเขาจะเข้าบ้านไม่ได้
เออ ฉันหาไม่เจออ่ะพอดีสามีฉันเอาติดไปที่ทำงานด้วยเดี๋ยวเขากลับมาฉันจะบอกเขาให้นะ
แต่ป้ายังไม่ทันได้หาเลยนะคะ
ก็ฉันบอกอยู่นี่ไงว่าหาไม่เจอเธอนี่มันพูดจาไม่รู้เรื่องนะ
แล้วเมื่อไหร่สามีป้าจะกลับมาคะ
โอ้ยเซาซีจังเว้ยกลับมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ อ่ะ แล้วที่ตักฉันไปไหนเนี่ย
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย ประโยคคะ ประโยค
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
ป้ากวาดขยะมาหน้าบ้านหนูทำไมคะ
นี่เธอพูดจาดีๆนะมากล่าวหากันอย่างนี้ได้ไงไหนล่ะหลักฐาน
นั่นไงคะหลักฐาน
ไม้กวาดนั้นน่ะฉันวางไว้ตั้งนานแล้ว แล้วรู้ไว้ซะด้วยนะฉันรู้จักคนใหญ่คนโตแถวนี้นะอย่ามาหือกับฉัน
หนูก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกับป้าหรอกค่ะแต่ป้าทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ
จะถูกจะผิดยังไงอ่ะถ้าเธอไม่มีหลักฐานอ่ะมากล่าวหาลอยๆแบบนี้ไม่ได้นะ
อามเขาว่าประโยคเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ใจเย็นก่อน ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็ได้
ใครอยากจะยุ่งล่ะยายป้านั่นแหละชอบหาเรื่องเรา เดี๋ยวทิ้งขยะบ้าง เดี๋ยวกวาดขยะมาหน้าบ้านเราบ้าง
เออเออนะใจเย็น เดี๋ยววันหลังผมไปเจรจาสงบศึกให้นะ
อืม ไปจัดการให้เลยนะ
สวัสดีครับประโยค
เออ ว่าไง
ผมเอาเครื่องดื่มสมุนไพรมาให้ครับ
อุ้ย ขอบใจมากจ้า
ต้นไม้สวยจังเลยนะครับประโยค ใช้ปุ๋ยอะไรปลูกเนี่ย
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษหรอก แค่รดน้ำวันละครั้งก็พอ
เอ่อ
มีอะไรล่ะ อ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละ
คือผมประมาณว่าขอให้ป้าไม่จอดรถขวางหน้าบ้านผมได้ไหมครับ มันทำให้เข้าออกลำบาก แล้วตอนนี้ขยะหน้าบ้านผมมันก็ดูเต็มเลยแล้วอยากให้ป้าหยกช่วยอ่า
ขวางเขิงอะไรกันล่ะ ถังขยะบ้านเธอแล้วเกี่ยวอะไรกับบ้านฉัน นี่เธอจะหาเรื่องฉันอีกคนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นครับป้า ผมมาขอความร่วมมือครับ
ไอ้เราก็นึกว่าพูดรู้เรื่องกว่าเมียซะอีก ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ ไม่มีสัมมาคารวะ ฉันรู้นะว่าเธอทำงานที่เดียวกับสามีฉัน
แต่แต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเจอสามีป้านะ
ไม่รู้แหละ สามีฉันเป็นใหญ่ในบริษัท ฉันจะบอกให้เขาจัดการเธอ
วินหายไปไหนหมดเนี่ย
ไปตลาด
เอาป้าหนูยืนรอตั้งนานมาแซงหนูได้ไงเนี่ย
ก็ฉันเห็นเขาจอดอยู่อ่ะฉันก็ขึ้นสิเธอรอคันใหม่ไปแล้วกัน
หืมหลายครั้งแล้วนะป้าครั้งนี้หนูไม่ยอมหรอก ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ จะทำร้ายร่างกายฉันเหรอ
ลงมา
ฉันไม่ลง ฉันไม่ลง
ป้า ให้มันรู้เรื่องหน่อยลงมา ป้าอย่าทำแบบนี้ดิ
โอ้ยไปคันอื่นกันเลยไป
เห็นไหมเขาไปเลยเนี่ยคิดว่าแก่แล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอป้า
นี่เธอว่าใครแกอ่ะไอเด็กมารยาทสาม
หนูก็ว่าป้าไงทำไมนิสัยแบบนี้อ่ะ
มีอะไรกันครับ ค่อยพูดค่อยจาก็ได้
ก็ป้าเนี่ยดิแย่งวินเขายืนรอตั้งนานใครจะไปยอม
เรื่องแค่นี้จะอะไรกันนักกันหนาหน้าตาก็ดีแต่ไม่มีน้ำใจ
คนเห็นแก่ตัวแบบป้าชอบเอาเปรียบคนอื่นยังมาถามหาน้ำใจอีกเหรอน่าไม่อาย
หนังนี่แกรู้ไหมว่าผัวฉันเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วยใหญ่นักเหรอผัวป้า
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แหละเล่นงานผัวเธอได้ก็แล้วกัน
หืมเออให้มันจริงแล้วกัน
ใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้วเหรอกว่าจะกลับมาได้
ไปกินรังแตนที่ไหนมาเนี่ย
คนอย่างฉันน่ะไม่ทำใครก่อนหรอกไอ้พวกนั้นต่างหากที่ปัญหาเรื่องฉันน่ะ มานี่เลยไปจัดการเด็กเมื่อวานซืนให้ฉันก่อน ไอ้พวกเด็กไม่มีสัมมาคารวะออกมาสิวะ คุณต้องจัดการขั้นเด็ดขาดให้ฉันนะฉันรู้ว่ามันทำงานที่เดียวกับคุณอะเด็กอย่างพวกมันก็แค่พนักงานตอกต่อยไล่มันออกไปเลย
ใจเย็นสิคุณทำแบบนี้มันเกินไปนะ
ก็ช่างหัวมันสิอยากมีเรื่องกับฉันทำไมอะ
นี่ป้าจะไม่ยอมจบใช่ไหมคะ
ไอ้พวกนี้แหละที่มันชี้หน้าด่าฉันอะ
หัวหน้าฝ่าย
เป็นยังไงล่ะก็บอกแล้วไงว่าผัวฉันใหญ่กลัวละสิ ขอโทษตอนนี้ไม่ทันแล้วนะฉันรับเป็นเงินสดเท่านั้นกระเช้าฉันไม่เอา อะไรอีกล่ะ ฉันพาคุณมาสั่งสอนลูกน้องไงที่มันเสียมารยาทกับฉันอะ
ลูกน้องเหรอครับ ผมว่าป้าน่าจะเข้าใจผิดนะ
เข้าใจผิดอะไร
คุณพอเถอะเข้าบ้าน ผมขอโทษแทนภรรยาผมด้วยนะครับ
จะไปขอโทษมันทำไมฉันพาคุณมาสั่งสอนมันนะ
คุณเข้าบ้านกันเถอะ
ฉันไม่เข้าจนกว่าพวกมันจะขอโทษฉัน
นี่คุณอาร์มผู้จัดการใหญ่บริษัทผมนะ
ผู้จัดการใหญ่
ครับป้า ผมว่าจะแนะนำตัวกับป้าแล้ว แต่ป้าพูดไม่มีเว้นช่องไฟให้ผมพูดเลยอะ
ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ อย่าถือสาเขาเลย
ไงล่ะ หายก่างเลยใช่ไหมคะป้า เมื่อกี้พูดว่าถ้าไม่ขอโทษจะไล่อาร์มออกใช่ไหมคะ
ป้าต้องขอโทษคุณนามด้วยนะคะอย่าเอาเรื่องป้าเลย
ไม่เป็นไรครับป้า แต่ทีหลังป้าก็อย่าไปแสดงกิริยาแบบนี้กับใครนะครับ
ป้าคงไม่กล้าทำแบบนี้กับใครแล้วล่ะ
ป้าคะ
ป้าไม่ได้ทิ้งขยะหน้าบ้านปีใหม่แล้วนะจ๊ะ ป้าทิ้งขยะบ้านตัวเองจ้ะ
หนูยังไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ หนูแค่จะบอกว่ากิ่งต้นไม้บ้านป้ายาวแล้วนะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวป้าจะไปตัดเดี๋ยวนี้เลยจ้า